กลับมาเจอกันแล้วนะครับกับการรีวิวคลาสในเกม Critical Legend นะครับ วันนี้มาในตาของGunnery Class 4นะครับ จริงๆ ชื่อคลาสจริงๆก็คือไอ้อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ Shotgun of Imagination นะครับ โอเคพิธีธรรมเหรอครับ ยังไงเหรอครับ ไม่บอกครับไปหาเอาเองครับ ตอนนี้ยูทูบเบอร์ท่านอื่นทำไปเยอะแล้วล่ะ โอเค เอามารีวิว skill กันเลยมี 4 อันเนาะเฮ้ย มี 5 อันนะครับอันนี้ อย่างแรกนะครับ นี่เอามาทดสอบไปดูเลยกันครับ หลังจากเราตีออบโจมตีไปนะครับ เราจะได้รับมีกระสุนโผล่มาตอน1อันนะครับ เราเก็บไปปั๊บกระสุนก็จะโผล่มา1อันนะครับเนี่ยเห็นไหมโผล่มาเรื่อยๆ เก็บตีปั๊บ เก็บกระสุนปาบปาบปาบโอเค ได้มา2 bullet นะครับ โอเค เรื่อง bullet มาอันต่อไปเลยนะครับ ก็คือนะแป๊บนึง หลังจากเก็บ bullet ครับ มีโอกาสที่จะได้ bullet ถึง 2-5 อันนะครับ นี่ครับแล้วแต่อันนะครับ คือมันลุ้นนะว่าจะได้ 2 หรือได้ 3 หรือได้ 4 หรือได้ 5 นะครับ ลองลุ้นเอานะครับ อันนี้เมื่อกี้ได้มาเยอะเลย ได้มา 3 หรือเปล่า โอเค อาวุธถึงเก็บนะครับ รอบนี้ รอบนี้ได้ 5 แล้วครับ นี่ดวงดีครับ เก็บปั๊บได้ 5 เลยนี่คือ max ที่สุดเลยนะครับตอนนี้ กระสุนเก็บได้จำนวนสูงสุด 17 ลูกนะครับสำหรับ tier สุดท้าย โอเค แต่ลูกสามารถทำ damage ได้มากขึ้น 25% นะครับ ต่อลูกเก็บครบนี่ก็โอ้โหกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย <laughs> เดี๋ยวใครคิดเลขก็ไปคิดกันเองนะครับ 25 คูณ 17 ไปเลยนะครับ ต่อลูกนะ damage โอเค ข้อสิต่อไปหลังจากที่เราเก็บ เอ้ย ตายไปทีหนึ่งนะครับ ก็คือปั๊บ skill ที่ชื่อว่า static นะครับ stun enemy for 1 second when you have one bullet นะครับ ต่อ1 bullet ต่อ1วิเลยนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเรามีกระสุนสัก 17 ลูกก็ stun ไป 17 วินะครับ <laughs> ก็จริงงงๆไปยาวๆเลย อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค แต่มัน stun แบบไหน ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ stun แบบไหนเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ เอาชิบหายแล้ว พอคามาแล้วครับจังหวะนี้ ไว้ก่อนแล้วกัน skill ถัดมาครับ ว่าอะไร Ice Reaction Damage นะครับ ก็คือทำให้ศัตรูทำ damage เราได้น้อยลง 5% อันนี้ก็ไม่แน่ อันนี้ผม ถ้าเกิดผมแปลผิดก็ขออภัยนะครับ ผมเฉียดตายแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ อันนี้คืออันสำคัญที่สุดแล้วครับ ประมาณนี้ก็คือสิ่งที่เป็นคลาสนี้ครับ ไม่มีเหมือนคลาสอื่นแน่นอนครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า ทุกๆ 15 bullet ในการเก็บกระสุนไปนะครับ จะให้ตังคุณครับ 3.75 โกลต่อ1เลเวลนะครับ โอเค ตอนนี้เวล43 เนาะ ก็คือถ้าเกิดเก็บครบปั๊บก็จะกลายเป็นคิดเลข จุด75คูณ43ก็จะได้จำนวนตังค์จำนวน161นะครับโอเคประมาณนี้ ถ้าเกิดเวลตันนี้น่าจะสัก500นะครับแต่ในวิกิเขียนว่า XM นะครับแปลว่าคือการแบบยกตัวอย่างอะไรประมาณนี้ครับ150 100 750โกนี่หมายความว่าไง เหมือนว่า ถ้าเกิดเราแบบว่าเลี้ยว150แล้วเก็บกระสุนครบแล้วเราจะได้โกมากกว่าชาวบ้านเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะปกติประมาณ500กว่านะครับถ้าเกิดว่า150ปกติเนี่ยแต่รู้เหมือนจะเป็นโบนัสหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ครับทำให้คลาสนี้นะครับ เป็นคลาสที่เหมาะกับการหาตังค์แบบสุดๆเลยครับ ลองเก็บมันจะมีตังค์เด้งออกมาแค่เก็บกระสุนเท่านั้นนะครับ15ลูก วิธีการฟาร์มก็คือตีไปเรื่อยๆเลยครับเก็บไป 3-4 ลูก ไม่ต้อง stack กัน10ครบ15ลูกก็ได้ครับคือเก็บไปนะครับพอมันครบจำนวนเราตังค์ก็เด้งขึ้นมาเองครับประมาณนี้ ผมจะไม่เก็บอันทั้งเสียงแล้วกันจะตกตายนะครับอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูสักรอบกันนะครับว่ากระสุนมันตังค์มันจะเด้งแบบไหนนะ อันนี้มามอนการ์ดนะครับก็คืออยากไปดูพ่อค้าเหมือนกันนะครับตัวที ป้าบ2 bullet ครบหรือยังเอ่ยไม่ได้นับ3 bullet จะตายแล้วครับเลือด low ครับ โอ้โหตังค์ไม่ขึ้นแล้วเพราะมันกระจอกเกินไปนะเอาอีกสักตัวอีกสักตัวมา คลิปจะได้ไม่สั้นเกินไปเนาะ โอเค ปาก็ให้เก็บกระสุนเพิ่ม damage เก็บกระสุนเพิ่ม damage ปาบไม่ทันเก็บนะครับตายก่อนนะครับจริงๆเอาเป็นว่าคลาสนี้เป็นคลาสที่ผมในการฟาร์มตังนะครับคือตังแบบได้เยอะมากๆเลยดูตังผมก็ 860,000 แล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็มีการรีวิวกันเพียงเท่านี้ครับตายแล้วตายอีก <laughs> เดี๋ยวค่อยไปตัดนะครับ โอเคคลิปนี้ครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปมันหนึ่งก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ โอเคเป็นกำลังใจผมด้วยไปละ ปี ไอ้เหี้ยกดผิด